เดี๋ยวพี่เอกจะให้ดูทีตัว ตัวนี้เป็นเฟรมใหญ่นะครับ สังเกตอย่างนะตัวเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอตัวใหม่ปุ๊บมันจะมีการเสริมมีเสริมตัวล็อกต่างๆ multi point lock ก็ทำให้ตัวโครงตัวเฟรมเนี่ยมันแข็งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ครับ โอเคครับ วันนี้พี่เอกพามาตรวจงานกระจกอลูมิเนียมนะครับ ทีนี้หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าชุดอลูมิเนียมในท้องตลาดอะมันมีโปรไฟล์ประมาณอย่างไรบ้าง เดี๋ยวพี่เอกพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้มาดูกันนะครับ เพราะพี่เอกเอาตัวอย่าง มาเทียบให้ดู เพราะว่าก่อนที่เราจะติดตั้งจริงๆเนี่ยเดี๋ยว เราจะต้องเลือกโปรไฟล์กันทีนี้พี่เอกเลือกชุดโปรไฟล์ที่เป็นชุดพัฒนาเอาไว้นะครับ ก็คือเนี่ยเราลองเทียบกันสังเกตอย่างตัวล่างที่เป็นชุดเดิม ตัวบนเป็นชุดที่เราพัฒนาเสริมความแข็งแกร่งขึ้นมานะครับ ทุกตัวเลยนะครับเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะให้ดูทีตัว ตัวนี้เป็นเฟรมใหญ่นะครับ สังเกตอย่างนะตัวเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอตัวใหม่ปุ๊บมันจะมีการเสริมมีเสริมตัวล็อกต่างๆ multi point lock ก็ทำให้ตัวคีบเนี่ย ตัวโครงตัวเฟรมเนี่ยมันแข็งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย นะครับ ถึงแม้ว่าความหนามันจะไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าการเสริมครีบเสริมต่างๆเนี่ยมันทำให้เฟรมเนี่ยมันแข็งนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวเฟรมเล็กเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีตัวล็อกตัว multi point lock ขึ้นมานะครับ ตัวเดิมมันล็อกแค่นี้เองนะครับ มันก็อ่อนๆนะครับ แต่พอเป็นตัวใหม่ปุ๊บเนี่ยมันจะแข็งขึ้นเลยนะครับ เฟรมที่เป็นเฟรมหลักๆเนี่ยก็ยังอยู่ แล้วก็เสริมตัวครีบ multi point ขึ้นมา มันก็ทำให้ แน่นหนามากขึ้นนะครับ ตัวนี้เห็นไหมนี่ของเก่าเนาะ เห็นได้ชัดเลยนะ พอของใหม่นี่มันบีบทำให้ลงแล้วนะครับ แล้วมีตัวเฟรมตัวในอีกทำให้มันแข็งมากๆ ทุกตัวเลยนะครับ นี่ตัวเก่านะครับ ตัวบางๆเนี่ยเห็นไหมตัวเฟรมบางๆเนี่ยเป็นตัวเก่า พอตัวใหม่รูปมันจะหนาขึ้นเยอะเลย จะหนาจะกว้างขึ้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเค ถึงแม้ว่าความหนาที่เราใช้เลือกความหนาได้แล้วนะครับ ทีนี้เราเลือกชุดที่เป็นชุดโปรไฟล์พัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้การติดตั้งมันแข็งแรงขึ้นนะครับ ถ้าใช้ในท้องตลาดเนี่ยพวกนี้เพียงพอแล้วก็ค่อนข้างจะดีเลยทำให้การโจรกรรมการงัดแงะเนี่ยมันยากขึ้นนะครับ เคล็ดลับสร้างบ้านกับแบบบ้านสวยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ